สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของตัว Gigabyte RX 5808 G มาให้ดูนะครับว่าการเสียของเขาก็คือ เล่นๆไปแล้วครับ ก็คือมันจะมีอาการค้างมั่งภาพจอสลับสีบ้างนะครับ ก็คือมีอาการจอสลับสีเปลี่ยนสีไปสีมาเช่น เล่นไปแล้วค้างก็มีนะครับ หรือว่าเล่นไปแล้วจอจากหน้าจอของเราเนี่ยจะกลายเป็นสีเขียวสีฟ้านะครับ คือสีมันจะเป็นโทนเดียวทั้งจอเลย โอเค การ์ดจอตัวนี้เราก็เลยวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นที่ตัวชิป VGA นะครับ เราก็เลยเสนอลูกค้าไปต้องทำการเปลี่ยนชิปนะครับ เราก็ได้ชิปมานะครับ แต่ไม่ได้เป็นชิปของใหม่นะครับ เป็นชิปมือสองนะครับ ที่เราทำการซื้อมาให้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ที่เขาทำการ จ้างเราเปลี่ยนนั่นเองนะครับ โอเค เราก็จะลองทำการเปลี่ยนชิปตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลื้อดูข้างในก่อนละกันนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน ก็คือใครที่มีการ์ดจอที่สีสลับไปสลับมานะครับ ที่เล่นๆไปแล้วจอสลับสีนะครับ โดยมากแล้ว มันจะเสียที่ตัวชิป VGA มากกว่าชิป RAM นะครับ โอเค แต่อาการพวกนั้นเรายังไม่เคยชัดเจนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยมีชิปเปลี่ยนนะครับ แต่เคสนั้นเนี่ยเราเคยได้ทำการลองเปลี่ยนแรมทั้งหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ มันก็ไม่หายนะครับ จอก็ยังสลับสีเหมือนเดิมครับ เราก็เลยฟันธงไปว่าถ้าอาการจอสลับสีเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ว่าตัวชิป VGA เนี่ยมันจะเสียมากกว่าชิปแรมนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูที่ตัวชิปกันเลยแล้วกันนะครับ ว่า ชิปของเขาเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ อันนี้หลุดมาทั้งขั้วเลยครับ ก็ไม่เป็นไรจำได้อยู่ ตอนนี้เราทำการตรวจเช็คไปแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราก็จะทำการยกที่ตัวชิปนี้ออกนะครับ พอยกที่ชิปตัวนี้ออก แล้วเราก็จะเอาชิปนี้ใส่ไปนะครับ ชิปนั้นนี้สีมันจะสวยกว่านะครับ เพราะว่ายังไม่เคยโดนความร้อนนะครับ ตัวนี้มันโดนความร้อนนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยยกมาทำการ rebond ชิปทั้งหมดนะครับ ก็เลยสีมันก็เลยเปลี่ยนนะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยสีก็ทรงๆแบบนี้แหละครับ ก็คือเป็นสีคล้ายๆแบบนี้ แต่ตอนนี้สีเปลี่ยนสนิทเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปลองทำการยกแล้วสลับเอาตัวนี้นะครับ อันนี้สีออกจะเข้มๆนะครับ อันนี้จะเขียวช้ำๆ แต่ต้องลองดูก่อนนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ เบื้องต้นก็ทำตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาถ่ายกันให้ดูนะครับ สีชิปมันก็คนละสีอยู่แล้วนะครับ ส่วนโค้ดดูซิว่าตัวนี้มีโค้ดไหมอันนี้มีโค้ดอยู่นะครับ อันนี้ชิปเบอร์ที่ติดบอร์ดนะครับ เบอร์ 1720 ใช่ไหม แต่ชิปเบอร์นี้นะครับก็คือเบอร์ อะไรเอ่ย 1747นะครับ เดี๋ยวเบอร์ 1747 เนี่ยจะมาอยู่ในนี้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราให้ทีมงานไปทำการจัดยกกันเลยแล้วค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายกันต่อว่าจะมา test กันดูนะครับว่ามันได้หรือเปล่า เพราะว่าเราจะไม่ได้ทำการ test ให้ดูนะครับ เพราะว่าอาการเนี้ยมัน test นานกันนะครับ ใช้เวลา test ประมาณบางครั้งก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจอจะสลับสีนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ เราจะลองทำการสลับชิปไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันผ่านเราก็จะมา test คร่าวๆ แล้วเราก็ค่อยลาก ถ้ามันติดแล้วเราจะทำการลาก test ยาวอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าผ่านก็ ส่งงานลูกค้าไปนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราต้องสลับทำงานสลับชิปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการสลับชิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ดูจากตัวสีนะครับมาตอนแรกตัวนี้สีเข้มนะครับ มาอยู่ข้างนอกแล้วสีที่ออกหมองๆนิดนึงก็จะไปอยู่ในบอร์ดนะครับ เห็นไหมครับ สีก็มีความแตกต่าง แล้วก็ดูที่ตัวเลขนะครับ อันนี้ก็ตัวเลขตอนแรกที่บอร์ดก็คือมันอยู่ที่บอร์ดครับ 1720 นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือ 1747 นะครับ ก็คือสลับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเราโยกชิปแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการ test นะครับ ดูซิว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันใช้เวลา test ค่อนข้างนานนะครับ กว่าจอมันจะสลับสีนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็มา test ชิปกันก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ว่ามันติดหรือเปล่านะครับ ถ้าติดเราก็ค่อยทำการประกอบ test กันยาวๆนะครับ แสดงว่าชิปมือสองตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ โอเค เราก็จะทำไป test กัน ตอนนี้เราก็จะมาเปิด test กันนะครับ ถ้าผ่านก็จะทำการประกอบเลยนะครับ แสดงว่าชิป ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ รอแป๊บนะครับ มันน่าจะกำลังโหลดอยู่ โอเค ชิปตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ครับ ขั้นตอนการสลับชิปก็เสร็จแล้วที่เหลือก็ อยู่ในขั้นตอนการประกอบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่เสกเอาไปประกอบเลย ที่เหลือนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็อยู่ประกอบนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันผ่านก็ถือว่าโอเคไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ test แล้วนะครับ ก็จากเท่าที่ดูนี่ก็คือชิปที่เราทำการสลับมาก็สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็ต้องมา test กันสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา test ตรงนี้1ชั่วโมงแล้วไม่เป็นอะไรนะครับ ก็แสดงว่าการ์ดจอตัวนี้ผ่านนะครับ อาการเสียของเขาก็เราขอทวนกันอีกครั้งนึงนะครับ ก็คือ การ์ดจอของเขาเนี่ยคือเล่นๆไปบางครั้งก็ค้างนะครับ บางครั้งก็จอสลับสีนะครับ คือการสลับสีของเขานี่คือประมาณว่า สีภาพทั้งจอเนี่ยก็จะกลายเป็นสีเขียวบ้าง สีฟ้าบ้าง หรือว่าเป็นสีทึบๆบ้าง สีเทาๆเนี่ยคือจะเป็นโทนสีเดียวเลย หรือไม่ก็เป็นบางครั้งนะครับ คือภาพกราฟิกเนี่ยมันหายไปนะครับ ก็คือบางครั้งเนี่ยเรา test โปรแกรมนี้ใช่ไหมครับผม ภาพกราฟิกเราจะหายครับ หรือไม่ก็จะเป็นการดีดออกนะครับ การ์ดจอตัวนี้ก็คือเราจะทำการ test ยาวๆตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการเปลี่ยนซิลิโคนนะครับ temp มันก็เลยทำค่อนข้างจะสูงครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นของ Kingpin แล้วก็มาถ่ายกันอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่า run ได้ 1 ชั่วโมงเนี่ย time เนี่ยได้ 1 ชั่วโมงก็แสดงว่าการ์ดจอตัวนี้ก็คือผ่านนั่นเองนะครับ ผ่านนั่นเอง โอเค ก็เดี๋ยวเราไปทำการลองซิลิโคนใหม่เพื่อทำการ test กันยาวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ยจอไม่สลับสีเลยเนี่ย การ์ดจอตัวนี้ก็เป็นอันซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเป็นการเปลี่ยนชิปนะครับ ใครที่จอสลับสีไปสลับสีมาหรือว่าสีเป็นภาพรุ้งนะครับ บางครั้งอาจจะมีเป็นภาพรุ้งนะวิ่งเป็นแฉกๆอย่างเงี้ยครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าตัวชิปตัวนี้จะเสียนั่นเองนะครับ ผมก็คือชิปตัวนี้เลย AMD นะครับผมเป็นการ์ดจอตัวนี้ก็มาทวนอีกครั้งนึงเป็นการ์ดจอ RX 580 8 GB นั่นเองนะครับผมโอเคก็การซ่อมการ์ดจอตัวนี้เดี๋ยวเราต้องรอ recheck อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าของเดิมเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ มัน ใช้เวลาบางครั้ง test นานนะครับ บางครั้งก็ครึ่งชั่วโมงนะครับบางครั้งก็ 15 นาทีนะครับผมก็เลยขี้เกียจ test นะครับเราก็มาทำการสลับชิปกันเลย โอเค ถ้าเกิดว่า test 1ชั่วโมงผ่านนะครับ โดยการจอไม่สลับสีการ์ดจอตัวนี้ก็คือผ่านเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ โอเค ก็ไว้เจอ เอ้ย เอาไว้รอคลิปกันอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับ รออีกสัก1ชั่วโมงค่อยมาทำการถ่ายต่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ test มาค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้การ์ดจอตัวนี้ที่เปลี่ยนชิปไปก็น่าจะผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูจากตอนนี้เวลาที่เราทำการ test นะครับ ก็1ชั่วโมง56นาทีนะครับ เกือบจะ2ชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 60 องศาครับ ตัวรอบพัดลมเราปรับไว้ที่ 80% นะครับ โอเค ก็โดยรวมแล้วการ์ดจอตัวนี้ Gigabyte RX 580 8 GB นะครับ เปลี่ยนชิปจอผ่านนะครับ ก็คืออาการเสียของเขาตั้งแต่แรกเลยเหมือนที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นนะก็คือเป็นอาการภาพเป็นลุ้งภาพเป็นจอสลับสีนะก็คือ test ไปอย่างเงี้ยครับ จอบางครั้งก็ค้างนะครับ บางครั้งก็กราฟิกหาย หรือไม่บางครั้งเนี่ยทั้งจอเลยก็เป็นสีฟ้ามั่งสีขาวมั่งสลับกันไปนะครับ ก็คือกราฟิกมันเสียนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เสียลักษณะแบบนี้ก็คิดไว้ได้เลยนะครับ ว่าตัวชิป VGA ของตัวเองเนี่ยเสียนะครับผมก็โอเคนะครับ ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอเพียงพอกับการถ่ายทอดเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ